คุณผู้ชมคะภาคประชาสังคมในอาเซียนกำลังเร่งทำงานอย่างหนักนะคะและแสดงความเป็นห่วงกรณีว่าอาจจะเกิดวิกฤตจากการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าบริเวณแม่น้ำโขงและแม่น้ำสามเซนะคะที่ประเทศกัมพูชามีนักเคลื่อนไหวมารวมตัวเพื่อที่จะระดมสมองกันทั้งจากไทยกัมพูชาและเวียดนามนะคะแสดงความกังวลต่อการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ หัวข้อที่มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางในการประชุมครั้งนี้ก็คือปัญหาและความกังวลของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำสามเซก็คือแม่น้ำเซกองเซซานและซเรป๊อกแม่น้ำสำคัญสามสายทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาที่กำลังเผชิญผลกระทบจากเขื่อนทางต้นน้ำในเขตประเทศเวียดนาม ตัวแทนชาวบ้านจากแม่น้ำเซซานบอกว่าการปล่อยน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าของเขื่อนยาลิฟอลในเวียดนามทำให้ระดับน้ำขึ้นลงผิดธรรมชาติปลาลดจำนวนลงมากและบ่อยครั้งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมที่ทำกินและบ้านเรือนเสียหายรุนแรงชาวบ้านในกัมพูชาไม่ได้รับข้อมูลชัดเจนว่ามีเขื่อนกี่แห่งในเวียดนามและมีการบริหารจัดการอย่างไรขณะที่รัฐบาลกัมพูชาก็มีแผนจะสร้างเขื่อนในประเทศบนแม่น้ำเซซานและแม่น้ำซเรป๊อกเช่นเดียวกันซึ่งชาวบ้านเห็นว่าจะยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหา นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนจากประเทศไทยมองว่านี่เป็นปัญหาผลกระทบข้ามพรมแดนลักษณะเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงที่ถูกกระทบจากเขื่อนทางต้นน้ำในประเทศจีนและเมื่อเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในภูมิภาคประชาคมอาเซียนควรจะร่วมกันหาทางแก้ไขนะคะโดยไม่มองเรื่องการพัฒนาทางเศรษฐกิจแต่เพียงมิติเดียวแต่ต้องให้ความสำคัญต่อสิทธิและเสียงของภาคประชาชนด้วย
เรามีปฏิญญาสิทธิมนุษยชนของอาเซียน ซึ่งผู้นำรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยได้ไปเซ็นชื่อรับรองที่พนมเปญเมื่อเร็วๆนี้ฮะนั่นหมายความว่าในกลไกสิทธิมนุษยชนอาเซียนเนี่ยได้บรรจุในเรื่องสิทธิความเป็นพลเมืองนะที่ต้องเคารพหลักการเรื่องศักดิ์ศรีความมนุษย์ สิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร สิทธิในการมีส่วนร่วมในการแสดงเห็น ต่อจนสิทธิในการที่จะรักษาชุมชนให้เขาหาอยู่หากินได้ ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธการพัฒนา แต่การพัฒนาต้องทำให้เกิดความสมดุล
นายฮันส์ กุตมานประธานเจ้าหน้าที่บริหารคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ MRC ชี้แจงว่า MRC มีหน้าที่เพียงการให้คำปรึกษาสนับสนุนข้อมูลด้านต่างๆแก่ประเทศสมาชิกแต่ไม่มีอำนาจในการให้อนุญาตหรือระงับการก่อสร้างเขื่อนใดๆซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้เข้าร่วมประชุมโดยเห็นว่าเป็นการกล่าวปัดความรับผิดชอบ ชาวบ้านหลายคนลุกขึ้นแสดงความเห็นว่าควรจะยุบองค์กร MRC เพราะไม่เคยแสดงท่าทีปกป้องการใช้ประโยชน์แม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขาอย่างยั่งยืนตามเจตนารมณ์ของการก่อตั้ง